Toyota Altis 1.6 E ปี 12 แสนนิดๆ ไม่เคยแก๊สรถบ้าน 100% จ้า สวัสดีครับ ผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับ บอกเลยวันนี้นะครับ มีทีเด็ดอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเร้าใจแน่นอนนะครับ วันนี้จะเจอเจ้า Toyota Altis นะครับ เครื่อง 1.6E นะครับ ปี 2012 รถมือเดียวป้ายแดงครับผม นี่ คันนี้นะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีที่ครอบไฟหน้าให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าโครเมียมครับผม คันนี้นะ บอกเลยว่ารถเนี่ยได้ความสดมากๆนะครับแต่เชิญชมรอบๆคันเลยครับนี่ คันนี้นะครับได้เป็นสีเดิมๆเต็มรอบคันนะครับ แต่ว่าจะมีกันชนหน้าต้องเก็บนิดหน่อยนะครับแค่นั้นเองนะครับคันนี้ได้เป็นล้อขอบ 17 นิ้วนะรัดยางมิชลินไพลอตสปอร์ตนะครับ ปี 2000 เท่าไหร่เอ่ยคันนี้ได้ปี 2023 เลยนะยางปีใหม่เลยครับ นี่ไฟเลี้ยวออกหูเรียบร้อยนะครับ กระจกพร้อมพับปรับไฟฟ้านะครับ สเกิร์ตด้านข้างมีให้ครับ มือจับโครเมียมครับผม คันนี้เป็นดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ นี่พร้อมใช้งานเลย อย่างดูดิ ดอกบังบังเบิ่มเลยนะ โอ้โห ดีดีดีคันนี้ครับ คันนี้นะครับ ไฟท้ายไปได้เป็น LED เต็มระบบนะ เป็นเครื่อง 1.6 ตัว E นะครับ ผมว่าสวยนะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายดูก่อนนะครับ รถอย่างนี้บอกเลยว่าสุดแน่นอนนะ นี่ ด้านท้ายสวยกิฟนะครับ นี่น็อตฝาท้ายไม่มีขยับครับ ท้ายเดิมแน่นอนนะครับผมเป๊ะนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สได้กลิ่นต้องแบบนี้เลยหอมๆ <laughs> ภายนอกถือว่าสุดแล้วครับ เชิญชมภายในเลยครับ นี่ อ้าว ขังมือกล้องไว้นอกรถนะครับ คันนี้นะครับผมได้เป็น หน้าจอนะครับ โซนี่เรียบร้อยเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับผมนะ แล้วก็เลขไมล์แค่210,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ รถภายในบอกเลยโคตรสวยนะครับสะอาดด้วยมือกล้องซูมข้างในหน่อยครับ นี่ โอ้โหภายในสะอาดครับสะอาดกิ๊บเลยคันนี้ พร้อมใช้งานเลยครับแอร์นี่บอกเลยโคตรโคตรหนาวคันนี้นะครับ ห้องโดยสารว่าขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเชิญชมห้องเครื่องกันต่อเลยครับ นี่
เป็นมืด
ฮะ
เป็นมืด
อะไรมืดๆหน้าจอมืดนะครับ ไม่มืดก็ปกติครับ
เมื่อกี้สว่างกว่านี้
ไม่ใช่มันก็อยู่อย่างเงี้ยครับ มือไปโดนอะไรหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับผม กล้องจะมืดแต่หน้ายังไม่มืดนะฮะ คันนี้นะครับผม ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,600 นะครับ VVTi นะ เครื่องใหม่กิฟไม่เคยแก๊สแบตเตอรี่ลูกใหม่ครับ คานหน้าเดิมครับผมฝากระโปรงเดิมโรงงานครับนี่สวยฮะนี่สวยจัดๆนะครับ เดี๋ยวเชิญสตาร์ทเสียงเครื่องให้ดูเลยแป๊บนึงครับไหน ไม่มืดนะครับผมไม่มืดไม่มืด
เมื่อกี้จะสว่างกว่านี้นะอยู่ๆก็เป็น
ไม่เป็นไรครับโอเค นี่ โอ้โหเสียงเครื่องแบบนิ่งๆแน่นๆแบบนี้นะครับ โอ้โหสุดแน่นอนครับเสียงเครื่องแบบดีมากๆเลยครับรีบมาซื้อเลย ดับเครื่องเลยฟังเสียงราคาเลยครับนะ เราไปแบบด่วนๆกันเลยฮะ อาหารจานด่วนนะครับพร้อมเสิร์ฟ ย้ำนะครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Altis เครื่อง 1,600E นะครับรถบ้านแท้ๆไม่เคยติดแก๊สนะครับรถแค่รู้สึกว่ามือเดียวป้ายแดงด้วยนะนี้นะครับ ภูมิรถสวยขอเสนอราคาขายแค่ 129,000 บาทย้ำ 129,000 บาทนะครับรีบมาให้ไวเลยราคานี้นะครับสุดแน่นอนสุดประเทศแน่นอนครับราคานี้ สำหรับวันนี้ภูมิรถสวยขอกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับหวานเจี๊ยบ